สวัสดีครับที่รับสู่รายการ DKZ Cast Game นะครับ แต่ครั้งนี้เราจะมา Cast เกม เกมออนไลน์นะตอนนี้เราจะเล่นเกม Battery ครับ Battery ออนไลน์ ซึ่ง ผมก็พอติดใจเกมนี้ และผมชอบโหมดมีดเกมนี้มาก เอาเลยล่ะ เราเล่นเลย ความมันอยู่ที่นี่แหละ เออ เออ มันมาทางนี้ มาทางนี้ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เฮ้ย โอ้ headshot เย็นมัน ผมชอบโหมดนี้แหละ ช็อตเดียวตาย วู้ฮู้ โอ้ยไม่รู้เรื่องเว้ย แต่แดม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 แดมแดมแต่แดมแต่แดมแต่แดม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 โอ้โห headshot สัตว์ ไม่เป็นไร อีหา ไหนวะ โอ้โหมันโดนลุม โดนลุม โดนลุม อย่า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  no three double three triple kill โอ้โหมาเอาไม่ทันแล้ว มาดิไอ้ห่า อีห่าเอ้ย เห็นกูด้วย อือหือ อือหือ ยุบ มาสิ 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 เควินเหรอ มาสิ มาสิ headshot <laughs> หนึ่ง สองอุ้ย สองสามโอ้ ตอนนี้เรา kill 6ตาย3ครับ ดูสกอร์แล้วเดอะซันชายทีมเราโหดสุด อุ้ย ตกใจ ข้างหลัง ขวาเอ้ย2 kill ยุบมาสิ แน่จริงมึงก็เข้ามาแน่จริงมึงก็เข้ามา อุ๊บ มาไม่รู้หรอกพี่เลยอุ๊บ3 5 kill ไอ้กาไอ้กันหรอก ใครโทรมาวะ ตก ข้างหลัง ควาย อะไรเนี่ย โจเดะโจเดะโจเดะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บชิบหาย 1 7 kill 8 kill โอ้โห สุดยอด ใครไม่โทรมาวะ อุ๊บ จีดบเต็ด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 ไอชิบหาย ยุยอุ๊บ ชิบหายเพื่อนไม่มา9 kill แล้วครับ ใครมาโทรมาแป๊บนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง แป๊บนะครับ เรามาเริ่มความมันกันต่อเลยครับ แป๊บนึงนะโอ้ชิบหายอะไรวะโทรศัพท์ อ่ะโทษทีครับพอดีเรา โอ้โหโดนโทรศัพท์พปค โทรมาผมครับ โอเคเรื่องกันต่อเลยตอนนี้เรา15ตาย3ครับ ยูฮูเฮ้ยใครมาวะตบไปเฉาะแม่งเลย ไอ้ห่าอีห่า มาสิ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  นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งโอ้ เคเล่นวิถีเลยเหรอ ได้ เดี๋ยวจะตายน้อยสุดครับแต่คิว15ครับ วู้ฮู้ ดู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  โอ้โหถ้าเราทีมเราจะโม่มาก โอ้ เฮ้ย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 เราโหสุด <laughs> โหเราก็เหลือ8 นาที อีก8 นาทีเฮ้ยอย่าขวางสิไฟ เขียนโคตร แล้วก็ เกลียนว่ะ นั่งนี้นั่งแล้วก็เฉาะ โอเคเฮ้ย โอ้โหแม่งเฉาะ ได้เล่นอย่างงี้ใช่ไหม ไอ้พวกนี้มันเล่นแล้ว ปัญญาอ่อนกันจังเลยมันเล่นอย่างนี้เพื่อได้คะแนน ไม่มีทาง ดูจังหวะนี้ควายดูจังหวะหน่อยสิ ดูจังหวะหน่อยสิ นี่ เพื่อนเราคิวได้เฉยเลย เย้เพื่อนเราโหดคิว พอโอ้ลืมดูข้างล่าง แม่งเกรียนว่ะโอ้ล่ะ กรรมเราก็ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย อุ๊ปส์ โอเคครับตอนนี้เราได้ผ่านมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าเรายังไม่พอครับ เราจะต่อด้วยความมันในครั้งสอง เราจะต้องไปดูครับว่ามีโหมดมีดอันไหนที่ว่างไหม โหมดมีดที่ผมชอบเอ๊ะคราวนี้เรามาเล่นโหมด อะไรดีเนาะนี่ไงโหมดมีด เล่นยังวะ เล่นอยู่ เราก็ไปคิวกันเลย วู้ฮู้ เจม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 โอ้ย what the hell ผมเบื่อตรงนี้แหละ ข้อเลย เวลาบุกแล้วพวกเรา โอ้ทีมมัน เอ๊ะนายไปไหน อุ๊บ yes SP step อันเนี้ย SP 1 step SP 1 step โอ้แม่ง ทีมเรา ยังดีอยู่ โอเค double kill G O headshot ไปเลยพวกนาย ไปที่ คำสั่ง การทำสงคราม โอเค หนูฟันแม่งเลยฟันเพื่อนแทน ตอนนี้เพื่อนเรามั่งบุกเยอะครับ โอเคแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเราอยู่ทางนี้เราอยู่ทางนี้ เราอยู่ทางนี้อ้าวเยส เพื่อนเราโหดเพื่อนเราโหด เสียงมันจะมาทางนี้ เยสเพื่อนเราโหด ปล่อยไป แล้วก็ลาดแม่ง รออยู่ใจ เอ้ย เอ้ยเยอะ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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่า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  ตอนนี้ผมฆ่า6ตาย3ครับโอ้โหคนอื่นฆ่า8ตาย2แล้ว เดี๋ยวซะสูงเชียว เราแค่ขีดเดียวพวกนี้ไปยศไหนกัน
Наш парень погиб!
โหฝีมือไม่ขึ้นของไม่ขึ้น แต่หานุมาไม่ลุกขึ้น เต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  แจมแจมแจมมาสิมาสิมาสิ โอ๊บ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  เทีมเราแม่งโหด ทีมเราแม่งอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเลย ใครแม่งมาเข้ามาวะเนี่ย โหตรงนี้แม่งไม่มีใครเลย เอ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ อย่าคิดท้าดวลกับพอยต์ Everything's
Я сделал это!
โอ้
Наш парень погиб!
คิว 9ตาย5ครับอยู่แบบ4เท่ากับแบบ3เลยแม่ง เย้คนอื่นแม่งโหดสัตว์อะ เป็นไรวะ อย่าคิดอย่าคิด เย้เจ้ โอ้โหนี่แม่งบุก แม่งบุกเดียวเลยเออใจเย็นเย็นชิบหาย เฮ้ยชิบหาย ใจเย็นเย็นคิดถึงบ้างหน่อยดี ทีมเรานำครับตอนนี้ด้วยคะแนน730ต่อ470ครับ1คิวเท่ากับ10ครับผมไม่ต้องห่วง ไอ้พวกนี้มันก็บ้างเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิลง YouTube นะเว้ยเฮ้ย นี่ไง จัดให้เลย นั่นพูดคำหยาบ แจมแจแดมแจมว้าว ว้าว โอ้โหมันเริ่มโหดแล้ว แม่งเล่นบุก โอ้ยโอ้ยเฮียแม่งรู้ทันกูอีก thank you โอ้โห เย็ดเคแม่งคิว2คนเลยเว้ย ใคร2ตาย7ครับ กักหนัก ไม่ฝีมือมันไม่โหดบ้างโอ้โหโอ้โห ฝั่งมันเริ่มโหดแล้ว ตอนนี้ห่างคะแนนห่างกันที่ อิชิบหายมันเล่นบุกแล้วโอ้ นั่นไง เราเป็นฝ่ายป้องกันแล้วครับตอนนี้ เสีย เราก็จะเป็นฝ่ายบุกเหมือนเดิมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ โอ้ไม่น่าไปเลยหาจังหวะใหม่ดิ13 คิว 3ตาย10ครับ เฮ้อกากจังเลยกู แม่งเอ้ย 1 2 3 4นี่ โอ้ยโอ้
Погиб!
โอ้โหกูกากแล้วกูจับ4เหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ฝ่ายบุกหน่วยสวัสดหน่วยสวัสด หน่วยสวัสด
Наш парень погиб!
โหฝั่งมันแม่งคิว23ได้21 สุดยอดเลยพอคุณเอ้ย อะไรมึงโอ้โหแม่งมาบุกกันเป็น10บุกเป็น10บุกกันเป็น10อ่ะ บุกกันเป็น10อ่ะ <laughs> ไม่ยอมผมไม่ยอม มึงต้องกลายเป็นโกโก้ขัน สักวันหนึ่งสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งชิบหาย โอ้ โอ้ชิบหายอุ้ย ผมไม่เยอะเกิน โอ้โห โอ้โห เชี่ยวไม่อยากอ้อ โอ้โห ต้องขออภัยที่เราโชว์ความกากนะครับไม่เหมือนตอนแรกๆคิว15ตาย4นี่โคตรภูมิใจเลยของมันขึ้นยัดเคสมายบัฟฟาโลเราของขึ้นคิว30ตาย8มันต้องการสื่ออะไรจากกูเนี่ย The skies are open แม่งจะมาลาด รู้นะกูรู้นะมึงอะต้องการสื่อถึงอะไร
Мы потеряли
เหนื่อยวะ พูดจริงนะเหนื่อยโคตรๆอะ
Все, что ты можешь.
เตอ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 เหลือรอยแปดที่ เตอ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  I am Superman ไม่จะล่อโอ้ โอ้เมื่อกี้อะไรเนี่ย แม่งเอ้ย Headshot Headshot
Позиция Б.
เฮ้โอ้ยหมายไม่มาเติมเลย
Это неправильно.
โอเค Triple kill โอ้
Мы потеряли одного!
unstoppable <laughs> เราจะไม่ยอม เราชนะครับโอ้โหอีกแล้วปักลูกปักเข่า เคยไหมมีปักเข่าอ่ะ จบแล้วอีกตาหนึ่งครับ ก็ เห็นไหมครับผมชอบตอนแรกผมเก่งเชี่ยเลยแต่พอหลังๆนี่กากเหี้ยเลย นะ ก็โอเคนะ เวลาวะเนี่ย ก็ขอจบการรีวิว เพียงเท่านี้ เฮ้ย ตกใจ เยเคเพื่อนเพื่อนครับสวัสดีครับผม Point INC ในเกมนี้ผมชื่อ Point INC นะครับบ๊ายบาย